ครับมาถึงคู่ที่สามในวันนี้ครับสีแดง ทีมบ่อสามแสนบีพบกับทีมรุ่งกระจกอยู่ในชุดเสื้อสีขาวครับ ผู้ตัดสินในสนาม ปานทองจันพุทธ ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่ง สุพรรณคำนินผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองประพจน์สมภักดี ตัดสินฟุตบอลลีกอาวุโสภาคเหนือมาแล้วเหมือนกัน สีแดงครับบ่อสามแสนบี มีเป็นได้ระดับภาคมาสามคน มีหมายเลขสิบหกแล้วก็หมายเลขเจ็ด เบอร์ยังไม่เห็น หมายเลขสิบสี่ ผู้ตัดสิน เช็คความพร้อมผู้เล่นของทั้งสองทีมครับลูกกระจกสีขาว ลูกกระจกไม่รู้เบอร์ไม่ตรงผมบรรยายผิดขออภัยด้วย เสียลุ่งให้ใครว่างๆมาเออมาเอาเบอร์เลย เอาใส่เบอร์เพราะเสื้อเปลี่ยน บางคนเบอร์ไม่ตรงเดิมบางทีก็ลืมเหมือนกัน เราทำประตูจะได้ประชาสัมพันธ์ได้ถูกต้องครับ ถึงเวลาแรกคู่ที่สามกำลังจะเริ่มครับ สีขาวลูกกระจกสีแดง คลิปขาวบ่อสามแสนบีครับ เสกสรรสุดใจออกขวามาให้สิทธิพรกันศาสตร์ มาให้กับศิริวัฒน์แก้วสาแสน เมื่อคืนโชว์ฟอร์มระดับภาคนะศิริวัฒน์เปิดไปหน้าประตูมา น้องทองเลยครับ
ไอ้แกไอ้แกไอ้ไอ้เกมดูไอ้กูกูดูไอ้กู เด็กไอ้อะไรอะ ลิเวอร์ชานเบอร์สิบเจ็ดดูดีนะเดี๋ยวหมด
ประธานจิตมาออกซ้ายมาให้หมายเลขสามสิบสี่ สามสี่นี่ ในนี้เขียนว่าสมชายผาทอง ให้ประธานจิตมา เอาบอลลงได้ไหมลูกนี้หมายเลขแปดของบ่อสามแสน บี ณรงค์ศักดิ์ดวงใจแก้วครับ
ตรงคนหกเก้า ตรงนี้นะ ตรงคนเป็นยี่สิบสอง
อ่าใช่
เป็นเอาเป็นหกเก้านะ
ในนี้มันมันใส่เบอร์เจ็ดอ่ะ
ทรงพลใส่เบอร์หกเก้า ทรงพลเห็นมาตุรินนะ
อ่ามันตอนนี้วันนี้ใส่เลขเจ็ดไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่ ทรงพลใส่เบอร์หกเก้าครับ
ปากกาแดงเขียนมันมองง่ายเลย
ทรงพล เก้าเป็นไงนะ
ครับ
ปรีดาสาคุณใส่เบอร์สิบ ปรีดาสาคุณ
เกมเพิ่งจะเริ่มต้นครับ รุ่งกระจกมีประสบการณ์สูงครับนักบอลลีก โอ้โหเจอทีมระดับภาคมาเยอะแยะ สนามหญ้าเทียมลุยมาสิบทิศนะ รุ่งกระจก
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกบอกแสนแล้ว
<laughs> บ่อสามแสนสุจินดา ถึงไหม เปิดไกลไหมทีละเอามาทะลุมาได้ครับตรงนี้โอ้โหตรงนี้ ธีรวัฒน์แก้วสาแสนไปเล่นชนะอุทัยธานีมาเมื่อวานนี้ธีรวัฒน์พลิกมาคืนหลังมาให้กับสิทธิพรกันศาสตร์ไปทางแคบ โดนปรีดาสาคนสกัดออกไปครับ ไปเร็วเลยครับตรงนี้ โอ้ เป็นมาที่ สมชายผาทอง เอากลางมาให้ทรงพลเหมทุริน ทรงพลเปิดไกลมา เริ่มตั้งรถใหม่ครับทางฝั่งทีมบ่อสามแสนบีออกไปทางซ้าย เอากลางมาให้กับ เสกสรรสุขใจทันไหมสิทธิพร ธีรวัฒน์ เติม
แค่นี้นะครับ
เบิ้ลเร็วครับธนาวุฒิประดิษฐ์ขำอ่ะนี่เบิ้ลแรงครับ นอกนั้นเบอร์เดิมไหม
ครับผมไอ ชื่ออะไร
คืออะไรนะ
ยี่หกชื่ออะไร
ยี่หก คนไหนผมไม่รู้
เนี่ย
ประธานจิตมาประธาน ประธานพอจำได้ใส่เบอร์ยี่หกประธาน ประธานยิงไกลแม่ ประธานจิตมา ประธานอยู่ไหน ประธาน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 นี่นะ ยี่หกเออตรงอยู่แล้ว
แพ้ไปเจอกันเองรอบสี่เจอเอง ต้องชนะเราจะไปเจอกันเองอะ รอบสี่นะ แต่ว่าไอ้รอบแปดรอบนี้นะ รอบแรกไปเจอกันได้รอบแปดอะเพราะว่าระหว่าง
ศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ สีแดง บ่อสามแสนบี สีขาวรุ่งกระจก
กรมทอง ของกรมทองใส่ใส่เบอร์ห้าหกเก้า
ธนาวุฒิประดิษฐ์ขำเปิดมาสมชายผาทองล็อกมาได้ ประธานเบิ้ลมาให้ปีดาสาคุณปีดา ให้กิตดาพักศรี ปีดาออกขวาไป ฝั่งโน้นยังไม่เห็นเบอร์ คุณแพ้ เสกสรรเริ่มเกมไปที่สุจินดา
ไอ้ถ้ามันเสมอกันเหรอวะ ใครเข้าไปถึงอะ ต่อทอถ้ามันเสมอกันนะ
มาที่ผู้รักษาประตูครับ ทรงศักดิ์ หลังธรรมเนียมออกขวาให้จิตติพรกระสาบเปิดมาจิรวัฒน์แก้วสาแสน จิรวัฒน์เข้ากลางมาให้กับ หมายเลขแปด แปดที่ธนงศักดิ์ธนาวุฒิปริคำไปทางฝั่งโน้นครับ ไม่ทะลุครับ สิบแปดนี่ สุจินดา ฤทธิ์สุดใจเปิดมาแม่ลูกนี้ โตลูกโมงมันอยู่ครับสุจินดาเข้าไม่ทันประธานจิตมาตักออกมา เสกสรรสุดใจ ปีดาได้ครับชัชวาน ชัชวานทองคุ้มออกขวาไป หมายเลขสิบเอ็ดฝั่งโน้น จักรชัยชัยจงครับ ศูนย์ต่อศูนย์อยู่ จักรชัยทุ่มขึ้นหลังมาชัชวานทองคุ้ม ชัชวานซ้ายมาให้สมชายผาทอง สมชายมองหาเพื่อนเปิดมาให้กับปรีดามงเช็ดมา ติดจิตรพรกันสัตว์กระดกหนีไป เลขสิบสอง ธนพล ปรีดาจิตรพรกันสัตว์เปิดมาให้ทะลุไปแล้วปรีดา เอาตรงนี้โอ้ทันไหมทันไหมโอ้ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอกาสเน่งๆไม่รู้จะมีอีกครั้งหรือไม่ ลูกจงไปสนใจเคลียร์เร็วออกมาโอ้โห ให้กิตดาพับสีเข้ากลางสองคนแต่ทิ้งไป ส่งคนกิตดาพับสีไป
อยู่ทีมกูเลยนะ
ธนพล เข้ากลางมาให้กิตดาพับสีคืนหลังมา นี่แหละครับประสบการณ์ครับ ปล่อยให้ผู้สาวประตูครับ มาได้ไหมลูกนี้ เริ่มเกมใหม่ครับ น้องฝั่งโน้นนะ มาให้สุจินดา คืนหลังมาตั้งต้นใหม่ทิ้ง
แจ็คเล่นดีก็ปีที่แล้วเว้ยฮะ
สองคน โอ้ธนาวุฒิประดิษฐ์ขำ ออกข้ามมาให้ฤทธิ์สุดใจ ให้สุจินดา
ไปแล้วมีกูกูไปแล้ว
สุจินดาทันไหมสุจินดาบรรดาศักดิ์เจอชัชวานหักออกด้านข้างเลยครับ ประสบการณ์ความเก่าอยู่ฝั่งสีขาวนะครับ เล่นระดับภาค ระดับประเทศมาครับเลขหกสิบเก้านี่ อดีตสุโขทัย เอฟ ซี แพร่เล่นแพร่ยูไนเต็ดด้วย แล้วก็แม่ฮ่องสอนหรือพะเยาเล่นมาสามสโมสรครับหกสิบเก้าสีขาวธนาวุฒิออกขวาสิทธิพรกันศาสตร์ปรีดา
บังไอ้มิดไอ้โด
ปรีดา โอ้ตรงนี้ ได้ทุ่มครับ
ติวดีจังหวะแรกอะ
ทุ่มให้สมชายผาทอง
ทำไมเราไม่ยืนหลังสี่หลังสี่
บังไว้ครับสมชายผาทอง
สามมั่วไปหมด หลังสี่มีแบ็คซ้ายแบ็คขวาช่วยวิ่งข้าง
เริ่มกันใหม่ครับชัชวาลทองคุ้มเปิดให้ปรีดาสาคุณ ปรีดาเข้ากลางมาให้ประธานจิตมา ประธานนี่ แชมป์ภาคนะครับประธานนี่กีฬาสถาบัน กฤษดาฟักศรีแฮนด์บอล ขอเยอะปั๊บเราเบอร์อะไรหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าชื่ออะไรครับเนี่ยหมายเลขเก้าชื่ออะไรครับเนี่ย หมายเลขเก้าชื่ออะไรครับเนี่ยหมายเลขเก้าชื่ออะไรครับ จะใส่เบอร์สราวุธพรหมทองป่ะ
ใช่ครับ
หมายเลขเก้าโอเค อยู่ไปถึงสิทธิพรกันศาสตร์ครับ โอ้เลยไปหมดแล้วครับตรงนี้อ้าวยังฝั่งโน้นได้ครับ สุจินดา สุจินดาโยกเข้ามา
ไหน
เสกสรรสุดใจ ลองยิงไกลมาติดกฤษดาฟักศรี เสกสรรคอดข้ามมา สมชายผาทองมงชงให้ ธีรวัฒน์แก้วสะแสงธีรวัฒน์ขึ้นหลังมาให้ธนาวุฒิประดิษฐ์ขำออกซ้ายไปให้ฤทธิ์สุดใจ
ฝากก่อนฝาก
ฤทธิ์ ออกซ้ายไปทีให้สุจินดาบรรดาศักดิ์อ้าวไม่ใช่ครับฝั่งโน้นยังไม่เห็นเบอร์ ลงศักดิ์ย้อนกลับไปแม่โมโหลูกนี้ กองหลังขึ้นไปหมดครับ สิทธิพรกันศาสตร์ครับกองหลัง โอ้โหหนึ่งศูนย์ครับพระยาพุทธินเปลี่ยนตัวครับลูกกระจกครับ เอาหมายเลขอะไรออกนั่นลืมแล้ว สิบสองออกครับธนพลอวดโพออกเอาสราวุธพรหมทองลงไปแทนครับ
สุดยอด
ลูกมงที่เฉียบขาดติดตามดูลูกมงย้อนหลังได้ใน YouTube
มาดิ
เข้า Google หรือ YouTube พิมพ์คำว่า ฟุตบอลเทศบาลเมืองหนองปลิงครับ เว้นวรรคครั้งที่หนึ่ง เข้าดูตอนนี้ก็ได้นะพิมพ์เข้าไปดูตอนนี้ได้เลย วันแรกลงไปหมดทุกคู่แล้ว
วันนี้ไก่เล่นดีเมื่อวาน
สมชาย เมื่อวานก็โดนนำเหมือนกัน ยิงไกลครับโอ้โหนี่โอ้โหเกือบ สามนาทีได้ไหม
ไอ้มุกเคลียร์
โอ้โห โตลูกโมงครับส่งกลางกลางอากาศ
ไอ้ที่หมายไม่เดินเขายิง
ไม่ถอยไอ้ไก่เดินบีบเข้ามาพื้นที่น้อยไป
เดินมาคนนึง
หนึ่งศูนย์ครับ
ดีๆเอาไป
บีบบีบให้มันยิงยากที่สุดอะ
ไอ้เกมไอ้มุกมึงยังไงวะ
เริ่มเกมใหม่ครับธนงศักดิ์หลังธรรมเนียมครับสงศักดิ์ครับมาให้สิทธิพร กองหลังขึ้นไปมงครับเสกสรรสุดใจนี่ก็ไประดับภาคมาครับ เมื่อคืนชนะอุทัยธานีมาฟุตบอลปลายมินิเตอร์ครับที่แม่สอด
เรียกเรียกเรียกเติมเลยเติมเลย ไข่แล้วแข่งแล้ว
ออกทะลุมาโอ้โหนี่ตามไปแล้วสิทธิพรการตัดสุดใจ
ไอ้ลงไป
โอ้ ไปอย่างพระเอกนะฮะ ตอนจบเป็นผู้ร้าย
ไอ้แจ็คเลยนะ
เอาเริ่มเกมใหม่ครับธนพล ลูกมาที่ประธานจิตมา ประธานมาจ่ายดัดหลังปีดาสาคุณไปหน่อย
เรียกดิ
เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งโน้นครับ ยังไม่เห็นเบอร์ฝั่งโน้นสักทีนะ เสกสรร ขอคืนหลังมาให้ผู้รักษาประตูครับทรงศักดิ์หลังธรรมเนียม ทรงศักดิ์เปิดย้อนกลับไปให้ฤทธิ์สุดใจ ฤทธิ์สุดใจ เปิดมาให้ ธนงศักดิ์ดวงใจแก้วครับไม่ทัน ฤทธิ์สุดใจถอยออก ยัง นำอยู่ครับสีแดงครึ่งเวลาแรกครึ่งทางของครึ่งแรก คู่ต่อไปก็มันอีกนะ สิทธิ์ครูเบิ้ม คู่ต่อไป พบกับเพื่อนบูม เด็ดออกด้านข้างไป เสกสรรพลิกมา อ๋อโดน ติดสุดใจได้อีกทีนึง โตลมงฮะสราวุธพรหมทอง ชัชวานบางไว้ครับธีรวัฒน์ เอาธีรวัฒน์ได้ขยันครับธีรวัฒน์แก้วสาแสน เขินหลังมา ลงศักดิ์ดวงใจแก้ว ฝากมาสิทธิพรกันศาสตร์ สิทธิพร ยกหลบมาฝากไว้ ธนาวุฒิประดิษฐ์ขำเปลี่ยนทางซ้ายมาให้กับ
แม่นแท้วะ
ธีรวัฒน์แก้วสะแสนเปิดน้ำหนักดี โดนดักไว้ได้ครับเอาไปครับตรงนี้
แมนยูไม่กูไม่เต็มเลย
ธนพลมาที่ สมพลเหมสุรินทร์สมพลออกขวาไปปีดาบอลลงได้กระดกไป โอ้ยตาเข้ามาลูกนี้ไม่ผ่านธนาวุฒิประดิษฐ์ขำปรีดายังได้บอลอยู่ครับปรีดาสาคุณออกซ้ายมาให้ทรงพลเหมทุริน ผมมาเข้ากลางไว้ให้ประธานจิตมายิงด้วยซ้ายครับ ไม่เข้ากรอบครับตรงนี้ปรีดาสาคุณ รุ่งกระจกก็เป็นร้านที่ส่งเสริมกีฬาได้ดีเยี่ยมเลยครับ ใครจะทำกระจกติดกระจกขึ้นบ้านใหม่บานเลื่อนบานสวิง อยู่ใกล้ๆร้านแชมป์หมูกระทะครับรุ่งกระจก
โอ้ยกูแมตช์หน้ากูเล่นได้แล้ว
ช่วยประชาสัมพันธ์เพราะเขาส่งเสริมกีฬาได้ดี ในทุ่มครับทางฝั่งรุ่งกระจก สมชายผาทอง สราวุธ อ๋อ ธนาวุฒิ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จังหวะบอลสุดท้ายภูสิงห์ ปานทองจันพุทธให้ทางฝั่งทีม บ่อสามแสนปีได้ทุ่มครับ
ไอบี
สิทธิพรกันศาสตร์ทุ่มเข้าไปให้กับเสกสรรสุดใจ เสกสรรมองซ้าย ให้ฤทธิ์สุดใจ ฤทธิ์เล่นสั้นง่ายๆมาที่เสกสรรสุดใจทีนึง บอลขวามาให้ธนาวุฒิประดิษฐ์ขำ
ซ้อมบอลเวทสอดเล่นได้แค่นี้ไงไหม
นี่ก็ไป ระดับภาครุ่นสิบแปดปีเหมือนกันธนาวุฒิประดิษฐ์ขำ
ที่หาย
สิทธิพรกระชากไปแล้ว
สั่นแล้วไอ้บีเอ้ย
ทันไหม เปิดมา
อ้าวเรียบร้อย
ปั๊บโอ้โห สุจินดาครับ ไม่พลาดครับ โอ้โหงานหนักสองเท่าของทางฝั่งทีมลูกกระจกแล้วครับ สองต่อศูนย์ครับ เอาแล้วครับ
รอบสี่ไม่เจอกัน
ลูกนี้ต้องให้เครดิต สิทธิพรกันศาสตร์เต็มๆเลยครับเนี่ย สุจินดาบรรดาศักดิ์ก็ไม่พลาดครับหมายเลขสิบแปด
จุนนี่จุน บอลเขาซ้อมสนามเนี่ยเขาเล่นเข้ากันเลยไหมมึงไปซ้อมสนามแม่สอดไอ้เหี้ยเล่นไม่เข้ากันเลยเห็นมันลงไปอ่ะ ต้องมาซ้อมที่นี่บ่อยๆรู้เปล่า เฮ้ยมึงต้องไปช่วยเขาขับไอ้สัตว์
โอ้งานหนัก ชิงที่หนึ่งที่สองในสาย เป็น ไปครับธีรวัฒน์แก้วสาแสน เจอธนาวุฒิเปิดมาอีกทีได้ไหม เต็ดใจครับเต็ดใจ <laughs> กิตดาฟักศรี ทีมนี้ชนะกองกำลังรอสอมาด้วยกันทั้งสองทีมครับกฤษดายัง ให้ไปที่ประธานประธานเปิดมาให้ปรีดา
เต็มไปไง
ธนงศักดิ์มากฤษดาเปิดให้ทรงพลแต่มาให้กับสราวุธพงทองสราวุธออกข้างมาให้กับสมชายผาทอง
พวดไอโดไม่พวดนั่นแหละ
สมชาย
ตามไม่สุด
ขึ้นหน้าไม่ได้ขึ้นหลังไปสราวุธเปิดย้อนมาให้กับ ทรงพลเหมทุริน เจ็ดแปดปีก่อนนี่ฟอร์มแกฮอตฮอตเนี่ยทรงพลนี่ กองกลางคลาสสิกเลยครับ
เดี๋ยวดีด่าด่าเด็กนี่กูแล้ว
สราวุธออกมาสมชายผาทอง สมชาย ไปทางต้นไม้ที่สราวุธคมทองครับออกขวาไป ทรงพล แต่เลื่อยมาลูกนี้กฤษดาภักศรี ธนงศักดิ์ให้สั้นมาเสกสรรสุดใจ เสกสรรออกด้านข้างมาให้กับธนงศักดิ์ดวงใจแก้ว
ไหวทั้งโซนเลย
ธนงศักดิ์แม่
ไหวทุกโอะไรไหม สิบแปดไอ้แจ็คไอ้แอปโอ้โห ไอ้ผู้กูตามเขา
ยัง สองศูนย์ครับสีแดง ถ้าชื่อชั้นประสบการณ์นี่สีขาวประสบการณ์มากกว่าครับแต่ตอนนี้สกอร์สีแดง ผมพลังวัยรุ่นครับนำอยู่ครับสองต่อศูนย์บ่อสามแสนบี เสกสรรสุดใจ มาให้
เปิดบังนี่กูอ่ะ
ฤทธิ์สุดใจอีกทีนึง
โดไปหน่อยโด
ฤทธิ์ ฤทธิ์สุดใจให้เสกสรร
เอาบอลลงให้นิ่ม
เสกสรรเปลี่ยนออกขวามาให้สิทธิพรกันศาสตร์
เออ
ถ่ายบอลรับน้ำหนักได้ดีมากเปิดไปติดกฤษดาฟักศรีประธานธนงศักดิ์ดวงใจแก้ว ให้สุจินดา
โดนอีกอ่ะ เข้า
เปิดมาไม่มีใครครับตรงนี้ คู่ต่อไปสิทธิ์ครูบ้อม พบกับเพื่อนภูมิ ไม่ใช่ครับคู่ต่อไปนักรบปั๊มเน็ตพบกับเพื่อนภูมิครับ นักรบปั๊มเน็ตจากเขตอำเภอบางกระต่ายพบกับเพื่อนภูมิ ยังมีผลนะครับคู่ต่อไปเนี่ย สราวุธพรหมทอง เปิดให้ปรีดาสาคุณปรีดากระชากไปได้ครับปรีดาสาคุณ โดนธนาวุฒิประดิษฐ์ขำ เคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับธนาวุฒิเนี่ยอายุสิบแปดปี ประธาน ประธานประธานจิตมา
อย่าพวดนั่นแหละ
ออกมาลูกนี้สุจินดาบรรดาศักดิ์เกินหลังว่า
เฮ้ยฟุกเอาเจ้าเฮ้ย
ผู้สาวตูคืนด้วยเท้านี่ใช้มือรับไม่ได้
ชิบหายเป็นจังหวะ
จับไม่อยู่ครับลูกนี้ธนงศักดิ์ดวงใจแก้ว บอลอยู่ที่สมชายผาทอง จ่ายให้กับปรีดา ผู้ตัดสินปานทองเป่าเป็นลูกแฮนด์บอล ฟรีคิกของทางฝั่งทีมบ่อสามแสนบี ธนาวุฒิประดิษฐ์ขำเปิดมาให้สุจินดาบรรดาศักดิ์ บอลลงไม่ทันบอลออกครับ ยัง อยู่ในช่วงครึ่งเวลาแรกช่วงท้ายเกมครับครึ่งแรก สีแดงนำอยู่ครับ
โอ้ยใครไปซื้อถุงเท้าให้มันวะทำไมใส่เหมือนกันทุกคนเลยวะ
สราวุธเปิดวัดติดธีรวัฒน์แก้วแสนดักไม่ได้ครับจ่ายเร็วสวยครับตรงนี้ครับทันไหมตาหนีกิตนาไปอีกทีนึงครับ
ไวที่ห้าไว
อย่างได้อยู่ครับตรงนี้ตรงศักดิ์ดวงใจแก้ว ตรงศักดิ์ทำไง ยังได้บอลอยู่ไหลขึ้นหลังมาให้ธนาวุฒิประดิษฐ์คำออกด้านข้างไป ยังไม่เห็นบอลบอลยิงไกลแม่ไม่เข้ากรอบครับตรงนี้
เฮ้ยพวกกูแม่งแม่งโยนมาทางนี้วะ ทำไมนี่เบอร์ที่ห้าโล่งๆเลย
ตั้งเกมใหม่ครับทางฝั่งรุ่งกระจก ผู้สาประตูครับธนาธรวิมานสารเปิด ไม่ผ่านสิทธิพรกันศาสตร์เสกสรรบอลลงมาถึง ฝั่งนี้ครับสมชายผาทอง อย่างไหลไม่ได้ครับ ให้กับหมายเลขทางซ้ายประธานจิตมา สายไปที่ว่างแม่กาให้ หมายเลขสิบเอ็ดโชบไม่ทันครับ สิบเอ็ดจักรชัยชัยจงครับ เกมใหม่ครับ สงศักดิ์หลังธรรมเนียมเปิดมาให้สุจินดา รับไปได้ครับผู้สาประตูกฤษดาฟักสิงห์ ออกกามาไม่ผ่านเสกสรรสราวุธเคาะออกมา จิรวัฒน์แก้วสาแสนบอลลงได้ครับ ไปทางแคบ จิรวัฒน์แก้วสะแสนเปิดย้อนหลังมาให้เสกสรรสุดใจ เสกสรร ยังไม่รู้จะให้ใคร เริ่มตั้งเกมใหม่ที่สิทธิพรกันศาสตร์ครับ
เวียนไอ้บูบ
เสกสรร อ้าวเกือบไป ทำให้กองเชียร์ใจหาย ครับและผู้ตัดสินปานทองจันทร์พุทธป่านวิทย์หมดเวลาการแข่งขัน ครึ่งเวลาแรก คู่ที่สามวันนี้ผลปรากฏว่า สีแดงครับ ทีมบ่อสามแสนบี นำทีม รุ่งกระจกอยู่ครับสองประตูต่อศูนย์จากลูกแรกสิทธิพรกันศาสตร์หมายเลขสิบห้าครับแล้วก็หมายเลขสิบแปดสุจินดาบรรดาศักดิ์ ทำประตูที่สองให้กับทีม บ่อแสนบีขึ้นนำอยู่ เดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว ทางฝ่าย กองบริการเขาบอกมาที่นี่เลย มาขายที่นี่หน่อยเขาจะสั่ง เหมาโหลครับ
ที่เรียกมาเดียวถ้วยเดียวพอ
เอ็นมาข้ามไปกรรมการยัง
แล้ว กินข้าวแล้วจุกเลยแจ็ค